วิดีโอนี้ได้รับการสนับสนุนโดยร้าน PowerPay ร้านรับเติมเกมสุดประหยัดปลอดภัยที่ผมเติมมาเป็นปี ไม่เคยมีปัญหาเรื่องแฮกเรื่อง refund แถมตอนนี้ทางร้านก็มีระบบเติม Genshin ผ่าน UID ด้วยในชื่อของร้าน Power Gacha นะครับ ซึ่งระบบนี้ก็สะดวกกว่าเดิมแล้วราคาก็ต่างกันแค่นิดเดียว เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะประหยัดเงินในการเติมเกม ก็ติดต่อร้านผ่านช่องทางในคำอธิบายคลิปได้เลยนะครับ ร้านนี้ปลอดภัยไว้ใจได้แน่นอน สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming สำหรับวิดีโอนี้ก็เป็นคาดการณ์ตู้ของ patch 3.0 ถึง patch 3.3 นะครับ ซึ่งก็พอดีกับที่มิโฮโยะเขาปล่อยเป็นวิดีโอ แล้วก็โชว์โมเดลตัวละครของซูเมรุหลายตัวนะครับ ก็พอดีเลยจะได้เอามาเป็นภาพประกอบนะฮะ ซึ่งก่อนจะคุยกันนะครับ ก็ขอบอกก่อน 2 เรื่อง หนึ่งก็คือข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่ได้จากการฝัน หรือก็คือจากการคาดการณ์จากแหล่งข้อมูลต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ตรงก็ได้ ยังไงรอมิโฮโยะ confirm ข้อมูลเนี่ย อันนั้นคือดีสุดแล้ว แล้วก็ข้อที่ 2 ก็คือขอไว้อาลัยให้กับตู้ของน้องยะด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีเบนเน็ตมาช่วยแบก แต่ว่าน้องยะรอบแรกก็อยู่ระหว่างไรเดนกับอายากะ รอบนี้ก็อยู่ระหว่างคาซึฮะกับ 3.0 ก็ขอไว้อาลัยด้วยนะครับ โอเค คราวนี้เรามาคุยกันนะฮะ ผมก็ขอใช้เป็นตาราง Excel เหมือนเดิมแล้วกัน มันจะได้ดูง่ายๆเนาะ ก็สำหรับข่าวที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือมากเลยก็คือจงหลี่กันยูจะ rerun ใน patch 3.0 นะครับ คือที่ confirm แล้วเราจะมีตัวของไทนาริเป็น 5 ดาวตัวใหม่ตัวเดียวใน 3.0 เพราะฉะนั้นมันต้องมีตัว 5 ดาวอีกอย่างน้อย 1 ตัว rerun เพื่อเป็นตู้คู่ในอีกครึ่งหนึ่งนะฮะ แต่ว่าจากข้อมูลหลายๆเจ้าบอกว่าจะมีจงหลี่กันยู rerun ซึ่งก็รวมเป็น 5 ดาว 3 ตัว ก็จงหลี่ถามว่าเล่นกับธาตุพืชได้ไหม จริงๆก็เล่นได้ เพราะว่ายังไงเขาก็เป็นตัวโล่ แล้วก็มีลดต้านทานพืชด้วยนะครับ ส่วนกันยูเนี่ยเขา combo กับธาตุพืชโดยตรงไม่ได้ แต่ที่เคยคิดเอาไว้ว่าอาจจะใช้เป็น combo เผาไหม้จุดไฟ แล้วให้กันยูชาร์จยิงเป็น reverse melt ได้ ก็อาจจะเล่นด้วยกันได้กับธาตุพืชนะฮะ ส่วนตัวใหม่นะครับไทนาริก็เป็น 5 ดาว เป็นตัวละคร damage หลักสายชาร์จยิง แต่ว่าชาร์จยิงค่อนข้างเร็วนะฮะ แล้วก็จะเน้นที่ damage เป้าเดี่ยว ซึ่งไทนาริมีข่าวลือว่าเขาอาจจะเข้าตู้ถาวรใน patch 3.1 นะครับ เป็นตัว limit แค่ 3.0 จากนั้นก็เข้าตู้ถาวรเลย อันนี้เป็นข่าวลือนะฮะ เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนึง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องจริงแล้วก็ใครที่ไม่ได้ รีบว่าอยากได้ตัวทานาริเนี่ยก็ไปรอหลุด rate เอาก็ได้นะครับ แล้วเราก็มีตัวของคอเล่เป็นตัวสีดาวที่แจกฟรีจากกิจกรรม แต่ถ้าคุณจะเอากลุ่มดาวก็ต้องไปเปิดหาเพิ่มนะครับ ซึ่งจะเป็นตัว sup damage แล้วก็แปะธาตุจากนอกสนามนะ ตามด้วยตัวของ Nendo Traveler นะครับ Traveler ธาตุไม้ก็จะเป็นตัวแปะธาตุเป็น support แปะธาตุนอกสนามเช่นกัน แล้วก็ตัวของโดริก็จะเป็นตัวธาตุไฟฟ้าดาบใหญ่สีดาวก็เป็นตัว heal บวกกับช่วยฟื้นพลังงานไม้ตายได้ด้วย ผมมองว่าโดรินี้น่าเอาไปใช้กับตัวของยูล่ามากๆนะฮะ ก็4ตัวที่พูดมาเมื่อกี้ก็คือ confirm แล้วแหละว่ายังไงก็มานะครับ ตอนนี้เรามาที่ patch 3.1 นะครับ เริ่มที่ตัวของ Candace ก่อนละกัน ตัวนี้ยังไม่มี art หลุดมาจริงๆเลยนะฮะ ซึ่งมีแต่เป็น fan art ซึ่งเขาบอกว่าค่อนข้างจะตรงอยู่ เป็น feel คล้ายๆเหมือนคลีโอพัตรานะครับ ก็เป็นธาตุน้ำใช้หอก4ดาว ดูเหมือนว่าจะสามารถใส่โล่ได้ด้วย แต่ว่าน่าจะมีความสามารถอย่างอื่นนะ ไม่ใช่แค่โล่ แล้วก็ตัวของ Nilou น่ารักสุดๆ ผมนี่แพ้ทางสาวธาตุน้ำมากๆ Nilou นะครับ ก็จะเป็นใช้ดาบเล็กนะ แล้วก็ 5 ดาว คาดว่าจะเป็นตัว sup damage นะครับ ดูเหมือนว่าจะมีความสามารถในการ support combo เกี่ยวกับ combo บูมหรือคือ combo summon มะเฟืองทั้งหลายนะฮะ แต่ว่าข้อมูลเรื่องความสามารถยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แล้วก็ตัวของ Cyno ก็น่าจะมา 3.1 เหมือนกัน ก็จะเป็นตัวหอกธาตุสายฟ้า ซึ่งเขาบอกว่าจะเป็นตัว damage หลักนะครับ มีข้อมูลบอกว่า skill ธาตุจะเป็นการพุ่งทำ damage คล้ายๆตัวของเซียว แล้วก็ไม้ตายพอกดแล้วก็จะเป็นการ buff ตัวเอง คล้ายๆตัวของเซียวเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะไม่ได้เน้นเรื่องของการทุ่มโจมตีนะครับ แล้วก็ไม่ได้ลดเลือดตัวเองด้วย ซึ่ง ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยเวลากดไม้ตายจะมี moveset พวกการโจมตีธรรมดาอีกแบบหนึ่ง ก็น่าจะเป็นตัวละครที่มีจำนวนฮิตเยอะ แล้วก็จะไปเสริมการเล่น combo ระหว่างธาตุไม้กับไฟฟ้า ตัว combo Aggravate ซึ่งจะดีเวลาที่การโจมตีของตัวละครมีจำนวนฮิตเยอะๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นการคาดการณ์แต่ว่าน่าจะเป็นตัว damage หลักแน่ๆ มาที่ 3.2 นะครับ มีข่าวลือแค่ตัวเดียว นั่นก็คือน้อง Nahida หรือกุศนาลีน้องลูกแบดสุดน่ารักของเรานั่นเองนะฮะ ซึ่งน้องก็ธาตุไม้ใช้สื่อเวท แล้วก็เป็นตัว 5 ดาวนะครับ ยังไม่มีข้อมูลเลยว่าน้องทำอะไรได้ แต่ผมคาดว่าน้องก็น่าจะเป็นตัว support แหละ เพราะว่าตัวเทพส่วนมากก็จะมีความสามารถในการ support อะ จริงๆต้องบอกว่าเทพทุกตัวในเกมที่มีเนี่ยมีความสามารถในการ support แล้วก็ตัว support มันจะตก meta ยากนะครับ มาที่ 3.3 นะครับ มีตัวของฟาลูซานใช้ธนูเป็นธาตุลม 4 ดาวนะ แล้วก็ skill ยังไม่มีข้อมูล ส่วนโมเดลก็มีข่าวแค่ว่าเป็นวัยรุ่นผู้หญิงเท่านั้น แล้วก็ตัวฟาลูซานเนี่ยคาดว่าจะมาเป็นตัว support ให้กับตัวของซาคารามูสซึ่งซาคารามูสนะครับจากข่าวจะเป็นตัวละครธาตุลม ใช้สื่อเวท แล้วดูเหมือนว่าจะเป็นใช้สื่อเวทตีใกล้ด้วย ก็อาจจะคล้ายๆเฮโซนะ บางทีเฮโซอาจจะเป็นตัว4ดาวทดลองก่อนจะมาเป็นซาคารามูส5ดาวก็ได้นะครับ ไม่แน่ แล้วก็มีความสามารถในการปาบูมแมลงบวก ไม่จริงนะ อันนี้ล้อเล่น <laughs> หมั่นไส้มัน นะฮะ ก็อาจจะเป็นตัว damage หลักก็ได้นะครับ ถ้าเป็นสื่อเวทตีใกล้ อาจจะเป็นติดต่อย อันนี้ก็รอดูกันนะฮะ ส่วนตัวที่เหลือนะครับ มีอีกหลายตัวแต่ว่ายังไม่มีข่าวว่าจะมาเมื่อไหร่ อย่างเช่นตัวของ AlHaitham สลับพี่อันกล้ามแน่นที่รอเราอยู่ที่ท่าเรือทุกวันเลยนะฮะ พี่เขาก็เป็นธาตุพืชใช้ดาบเล็ก 5 ดาวนะครับ แล้วก็ตำแหน่งยังไม่มีเนาะ skill ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมก็คือนั่นแหละกล้ามแน่นนะฮะใจเกเร ส่วนตัวของเนย่าก็ธาตุไฟดาบใหญ่ 5 ดาว ยังไม่มีเรื่องข้อมูลความสามารถเช่นกันนะครับ ตัวของเหยาเหยาที่ตอนนี้มีตำแหน่งกลายเป็นเหงาๆไปแล้วนะฮะ ก็เป็นธาตุพืชนะครับ แล้วก็จะเป็น 4 ดาวเหงาๆ ก็ถ้าเกิดว่าเขาจะมาตอนช่วงเทศกาล Lantern Rite จริงๆ ก็อาจจะประมาณ patch 3.3 หรือ 3.4 อาจจะเป็นช่วงนั้นก็ได้ แล้วก็ตัวของไบซูนะครับ ก็จะเป็นธาตุพืชสื่อเวท 5 ดาว เช่นกัน ถ้าจะมาก็น่าจะพาพร้อมเหยาๆนี่แหละนะครับ แล้วก็มีตัวชื่อเลล่าเป็นธาตุน้ำแข็งใช้ดาบเล็ก 4 ดาว เป็นวัยรุ่นผู้หญิงเหมือนกันนะฮะ เอาจริงๆนี่คือมันเหมือนอายากะเลย แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าดีไซน์จะเป็นยังไง แล้วก็มีตัวของมิกะยังไม่มีข้อมูลมาก แค่จะเป็นตัวละครจากเมืองมอนสแตทนะครับ อาจจะโผล่มาใน patch 3.1 โผล่มาในเนื้อเรื่องนะฮะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เล่นไปอีกพักใหญ่ๆนะครับ แล้วก็โมเดลเป็นโชเนนเนาะ เด็กวัยรุ่นผู้ชายอะไรแบบนั้น นี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาได้ ก็ขอย้ำอีกทีว่าข้อมูลมันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้สูงมากๆ อันนี้ก็ถือว่าเรามาพูดมาคุยเป็นไอเดียคร่าวๆ เผื่อว่าใครอยากจะได้วางแผนในการเก็บเพชรนะครับ แต่ยังไงก็รอข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็การ confirm จากมิโฮโยะอีกทีหนึ่งดีที่สุดนะฮะ สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอตัวลาแค่นี้นะครับ ยังไงถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะฮะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ